สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ วันนี้นะครับวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ครับ มื้อนี้ครับผมจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของอาจารย์รันพนมไพรครับผม สี่งวดหลังสุดครับผม สี่งวดหลังสุดนะครับ เข้า สาม งวดครับ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ครับ แล้วก็ สี่สี่ ครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราครับ ไม่เข้าครับ แล้วก็งวดที่แล้วครับ นี่ครับ ให้วิ่ง เก้า ล่างครับ แล้วก็ เก้าศูนย์ ครับ จับคู่ให้ เก้าศูนย์ เลขออก ศูนย์เก้า ครับ ก็ถือว่าแม่นย่ำมากครับผมเนาะ ให้มาสี่งวดครับ เข้ามาสามงวดครับ นี่ครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์กดแชร์นะครับผม เดี๋ยวผมจะสรรหาอาจารย์เก่งๆ อาจารย์ดีๆ มาฝากตอน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ หรือว่าใครอยากวางแนวทางทางช่องผมครับผม ก็สามารถทักไลน์มาที่ ศูนย์หกห้า สองสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สามแปด ครับ ศูนย์หกห้า สองสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สามแปด เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ ห้ามโทรมาครับผม จะเก็บเบอร์ลงเครื่องทักไลน์มานะครับ เพราะว่าคนโทรมาเยอะมากครับผมเนาะ วันนี้วันนี้วันที่ห้าแล้ว มาแจ้งข่าว เอฟ ซี ทางช่องก่อน เลขของเพื่อนผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับ วันที่ สิบสี่ นะครับ วันที่ สิบสี่ ไม่เกินเที่ยงครับ จะลงให้ดูนะครับ เพราะว่าเพิ่นจะไปเที่ยวครับผมเนาะ ต้องลงก่อนครับผม เพราะว่าทุกงวดมากครับผมจะได้ก่อนเลขออกประมาณหนึ่งวัน หรือว่าวันเลขออก แต่งวดนี้ได้เร็วมากครับ นี่ครับ เก้าศูนย์ ครับ เลขออก ศูนย์เก้า ครับ ส่วนใครรอเลขวิ่งนครปฐมนะครับ นี่ครับผม วันที่เก้านะครับ วันที่เก้า เพิ่นแจ้งข่าวมากครับผมเนาะ วันที่เก้าครับ วันนี้วันที่ห้า อีกสี่วันครับผมเนาะ นี่ครับ เพิ่นแจ้งข่าวมากครับผม เลขวิ่งนครปฐมจะลงให้วันที่เก้านะครับ มาครับผมมา มาแล้ว อาจารย์รันพนมไพรครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนไม่เชื่อ นี่ครับ สิบหก ธันวาครับ เจ็ดห้า ครับผมเนาะ เลขออก ห้าเจ็ด ครับ แล้วก็ต่อมาครับต่อมา นี่ครับ สี่สี่ครับสามสิบธันวาครับ สามสิบธันวาครับ สี่สี่เข้าตรงๆครับ ต่อมาครับงวดวันที่ อ่าหนึ่ง ไม่ใช่สิบเจ็ด สิบเจ็ดอ่า สิบเจ็ดมกรานะไม่เข้า นี่ครับ สิบเจ็ดมกราไม่เข้าครับผม แล้วก็งวดที่แล้วครับผมเนาะนี่ครับ เข้าที่วิ่งเก้าล่างแล้วก็เก้าศูนย์ครับ ก็ถือว่า แม่นยำครับผมเนาะไหมาสี่งวดครับผมเข้าสามงวดครับ ช่วงหลังมาก็ถือว่านี่ครับผม แม่นมากครับอาจารย์รันพนมไพรครับ อีกอย่างหนึ่งครับผมเนาะ บนสามคู่ล่างสามคู่เองครับ งวดนี้งวดนี้ งวดนี้นี่ครับผม ส่งมาให้แล้วครับงวดนี้ครับ สิบหกกุมภาครับสิบหกกุมภาครับวิ่งสามบนครับวิ่งสามบนครับจับคู่ครับสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดครับ วิ่งศูนย์ล่างครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หกครับ บนสามคู่ล่างสามคู่เองครับผมเนาะก็ถือว่าบ่หลายครับผม หาติดตามมากครับผม อาจารย์รันพนมไพรครับ เดี๋ยวขอแจ้งข่าวก่อนแป๊บหนึ่งครับผมแป๊บหนึ่ง ผู้ใหญ่ใจดี จากโคราชครับวิ่งล่างอย่างเดียวครับ งวดนี้ได้หกนะครับ ส่วนหลักร้อย หลักร้อยไม่เข้าครับสามเจ็ดแปดครับ หลักสิบ เจ็ดหกห้าเข้านะครับหลักสิบเจ็ดหกห้าเข้าครับเข้าที่หกครับ นี่ครับ หลักหน่วยครับสามสี่ห้าครับผมสามสี่ห้าครับเข้าที่สามครับ แล้วก็ ผมสรุปแบบนี้นะครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับนี่ครับเข้าที่หกสามตรงๆครับบนอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมื้อนี้ครับผมเนาะ จะปล่อยหลักสิบบนครับหลักสิบบนเพิ่นส่งมาให้แล้วครับผม หลักสิบบนครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไป นี่ครับหลักสิบบนครับ โอเคครับผมเนาะ คลิปต่อไปครับเป็นหลักสิบบนครับของ ผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับ มาครับผมมามาแล้ว อาจารย์รันพนมไพรครับ ขอแจ้งเตือน เอฟ ซี ทางช่องครับผม ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับมีแค่ YouTube ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพจปลอมนะครับเพจปลอมเยอะมากครับผมผมลงคลิปไปครับผมประมาณสิบนาทีเองครับผมเนาะ พวกนี้ก็ดึงคลิปผมไปครับผม ลงช่องปลอมของเขาครับผมเนาะ กาขอแจ้งเตือนภัย เอฟ ซี ทางช่องแน่ถ้าใครใช้ชื่อผมทักไปขอเป็นเพื่อนหรือไปขายหวยให้นะอย่าไปหลงเชื่อนะครับผมไม่ได้ขายลอตเตอรี่นะครับและก็ไม่ได้ขายหวยครับผมเนาะแจ้งเตือนภัย เอฟ ซี ทางช่องครับผม อาจารย์รันพนมไพรครับ อำเภอพนมไพรอยู่ที่จังหวัดไหนเอ่ย ใช่ร้อยเอ็ดไหมครับ หรือว่ายโสธร ผมว่าน่าจะเป็นร้อยเอ็ดครับผมเนาะ ผมว่า น่าจะเป็นร้อยเอ็ดมากกว่าครับผม เพราะว่า ร้อยเอ็ดแล้วก็ยโสธรครับผมเนาะเขตติดต่อกันครับ บนครับบน บนวิ่งสามครับ บนวิ่งสามครับ จับคู่ครับ สามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดครับ ต้องเขียนตัวยังไงครับผมเนาะเพราะว่า เอฟ ซี ทางช่องครับผมมีแต่ผู้เฒ่า <laughs> อย่าว่ากันเด้อครับเด้อบ่หยอกครับผมเนาะ ล่างครับล่างครับ ล่างครับ ก็ถือว่า เลขเพิ่นครับผมเนาะแม่นยำอยู่ครับผมไหมาสี่งวดเข้ามาสามงวดครับผม ล่างวิ่งศูนย์ครับล่างวิ่งศูนย์ จับคู่ครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ หกครับ ล่างสามคู่บนสามคู่ครับนี่ครับผม เน้นที่ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ครับ ให้ดูก่อน นี่ เผื่อ เอฟ ซี ทางช่องไม่เชื่อ นี่ครับสิบหกธันวาครับเจ็ดห้าห้าเจ็ดครับ แล้วก็สามสิบธันวาครับสี่สี่ตรงๆครับ แล้วก็ งวด อ่าสิบเจ็ด สิบเจ็ดมกราไม่เข้าครับไม่เข้าก็คือไม่เข้าไม่มีการโกหก เอฟ ซี ทางช่องครับ งวดที่แล้วครับ ศูนย์เก้าครับผมเนาะไหมาเก้าศูนย์เลขออกศูนย์เก้าครับ งวดนี้ครับ นี่เลย งวดนี้นี่เลยอ่ะทำตัวเล็กดีกว่าอ่ะ นี่ครับ นี่ครับวิ่งบนสามวิ่งล่างศูนย์ นี่เลยครับ เน้นที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับ เน้นที่ <coughs> ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับ ลงวันที่หนึ่งทับ ไม่ใช่สิบหกดิ สิบหก ทับสอง ทับหก เจ็ดครับ นี่ครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะ งวดที่แล้วครับเอาออกครับ งวดนี้ครับ อาจารย์รันพนมไพรครับงวดนี้ให้มาครับบนวิ่งสามครับบนวิ่งสามครับบนวิ่งสามจับคู่ครับสามหนึ่ง สามเจ็ด สามแปดครับ ล่างครับวิ่งศูนย์ครับศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์หก ล่างเน้นที่ศูนย์สาม ศูนย์สี่ครับบน ไม่เน้นให้นะครับบนไม่เน้นให้นะครับนี่ครับ โอเคครับผมเนาะกระสุดท่านี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับผม อ่าขอให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ